เบิกทาง Explorer
โอ้แพ้กับมนย้อนมันเด้ เอากำลังกินอยู่
วันนี้ครับผมเดินทางตามเส้นทางของสหายเก่าครับ เส้นทางสหายเก่านี่คือเส้นทางไหนครับ เส้นทางที่อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นต่อเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิครับ ซึ่งเป็นเส้นทางของกลุ่มสหาย พรรคคอมมิวนิสต์เก่าของประเทศไทยนั่นแหละ ที่อาศัยอยู่บนพื้นที่นี้ครับ พวกเขาอยู่บนพื้นที่นี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนครับ ที่เดินตามเส้นทางนี้มาเพื่อที่จะมาพบปะกับสหายเก่าครับ แต่ยุคของเขากับยุคของเราแตกต่างกันยังไง สหายกลุ่มนี้เขาทำหน้าที่อะไร อันนั้นไม่สำคัญครับ แต่วันนี้ผมจะพามาดูว่าคนที่เดินทางตามหาสหายเพื่อรักษากลุ่มสหายเก่าเนี่ยเป็นยังไง ตามไปดูครับว่าเขากำลังทำอะไร
ดูละแต่ว่ามาเป็นประจำอยู่
เออเพิ่นคือมักไม่ยางนำเส้นทางสหายเก่า
นอกจากแล้วเราก็
ถามเลาเบิ่งล่ะติ
อาจจะ สนใจเรื่องเล่าในอดีตที่
เออเรื่องราวในอดีตเป็นจั่งใด
แต่เรื่องเล่าของการต่อสู้เพื่อความถูกต้องเป็นธรรมนี่ละ
ครับ
อืม
พรรคคอมมิวนิสต์นี่กินต้องแบ่งกันสู้รบกันเฮาต้องเป็นจังซั่นต้องเป็นจังซี่ คือจังที่ตำราเรียนที่สหาย
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นสงครามประสาทสงครามล้างสมอง
อือ
อันใดที่ซัวเขาก็บอก เขาก็
อือ
เขาก็เอาดันซัวมาบอกสู่กันฟัง
อืม
แต่ว่านี่ต้องบอกไว้ซะก่อนว่าผู้ขานี่บ่แม่นพลพรรคของคอมมิวนิสต์เด้ อ่าเป็นเป็นแนวร่วม
ครับ
เพราะว่าผู้ขานี่เป็นพรรคอีกพรรคหนึ่ง
ครับ
ในสมัยนั้น
ครับ
ก็ฝ่าย ประชาชนเอาใช้ง่ายซะ
ครับ
แต่ว่าต่อสู้เพื่อประชาชน
ครับ
มีอุดมการณ์มีความคิดแต่ว่าอยู่ภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์สมัยนั้นเป็นทฤษฎีชี้นำ
อืม อืม
เออเท่านั้นละ ครับผมก็ได้อยู่สู่มือนี้ละ
อืม อืม
เพราะว่าวางมือวางจากมาจากแล้วเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์บ้านเมืองมันบ่ค่อยคือเก่า
ครับ
ในพุ่นนะก็เลยออกมาอยู่สภาพเก่า
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เป็นประชาชนคนธรรมดาละ
ครับ
อ่า
พอมาสู่ในสังคมเมืองนี่ก็ต้องมาแข่งขัน
หา เออเออ ครับผมก็หาอยู่หากินหาขายผักขายหญ้ากินตามประชาติ
เออแล้วประเด็นจังค่อยแวะมาหาอาจารย์อ้นมัน
โอ้ก็ปวดแข้งปวดขานี่เป็นพ่อใหญ่สมคิดเราบอกมาบีบมานวด
เออ
เออเสียหายก็มา
อืม
พอจะหายแล้วเนาะมันจะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแข็งแรงเนาะเป็นขาคอย่างก็บ่ได้ไหม
หลักความคิดของ
ครับผม
สหายไหมเสื่อในเรื่องพวกนี้ปะอืม
คันจะมีแต่ทฤษฎีเว้าซื่อๆบ่จากปานใด
อืม
คันบีบนวดแบบแบบสัมผัสได้เนี่ยผมเชื่อนะก็คันปฏิบัติแบบอาจารย์เพิ่นเฮ็ดนี่มันก็โอ้โอเคเลยครับ
อืม
จากยืนโตแข็งๆก็ยังอ่อนอยู่เดียวเนี่ย
เออ
ดียอมรับครับผมยอมรับครับผม
ครับเออ อ่ะตอนนี้อาจารย์อ้นกำลังรักษาชาวบ้านอยู่ครับ เราจะดูว่าวิธีการรักษาของ
ถ้าขนมามันขนง่าย
ที่เรียกว่าคนธรรมดาที่มาถือศีลเพียงแค่สามข้อครับ กายวาจาใจที่เขาปฏิบัติแล้วเขาออกช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเขาปฏิบัติยังไงโดยวิธีการบีบนวดเค้น เราจะเดินตามเขาเพียงไม่กี่ก้าวครับ เพื่อที่อยากรู้ว่าชายคนหนึ่งที่ผันตัวเองมาเป็นฤาษีเดินเหมือนกับเรากินเหมือนกับเราใช้ชีวิตเหมือนกับเรา เขาช่วยเหลือประชาชนยังไงครับ ในสิ่งที่เขาเรียนรู้มา
สามพันกว่าคน
อยู่โค้งผมเนี่ยมันสิปวด มันก็บ่ถึงว่าคันว่าปวดนั่นหรอกมันก็เป็นคันยืนเฮ็ดกับเขาโดนๆเนี่ยมันสิโถขาบ่ออกเลย
อืม
เส้นมันสิแบบตึงน่ะแบบ
หลังปวดป่ะครับ
หลังก็มีอยู่แอวน่ะข้างน่ะอยู่ซ้ายน่ะข้างซ้ายนะครับผม
แล้วมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาบ่
นั่นละนี่ละรถมันตึงอะเนี่ยช่วงนี้มันเลยครับเนี่ยมันตึง
แล้วก็ปวดหัวเข่านำ
ครับผมมันมันตึงไม่หัวเข้ากับมันมันกระดังกุ๊กเก๊กกุ๊กเก๊กลงเทียไปหาหมอใช้ผมเขาก็ว่าคอเสียมนั่นเอาสลิงมาดูผมผมบอกผมผมเลยว่าโอ้โหมันบ่แม่นว่ะมันคิดในใจนะรถมันต้องมีเกียร์ระบีว่าไปดูดออกมันก็ทำมันให้มันแห้งว่ากูเลยว่าว่าคือวางสั้นสั้นสั้นเด้
จากที่จากที่ผมไม่รักรักษามาเนี่ยครับ
ครับผม
ที่ที่รักษามาอาการอาการแบบนี้ <coughs> มีแยกแยกเป็นสามส่วน
ครับผม
ส่วนหนึ่งเอ่ออาการกระดูกทับเส้นประสาท
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาการกระดูกทับเส้นประสาทน่าจะน่าจะเป็นรุนแรงกว่านี้นะแต่แต่ว่าก็บ่ทิ้งประเด็นนี้
ครับผม
<coughs> สองกล้ามเนื้อสะโพกหนีบทับเส้นประสาทกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ย
ครับผม
มันจะเห็นให้ร้าวลงขาครับ
อืม
แต่ว่าอาการนี้มันจะมาคู่กันกับเอ่อกระดะเอ่ออาการกระดูกทับเส้น บางคนบ่ได้เป็นอาการกระดูกทับเส้นแต่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็มี
อืม
ครับ แล้วแล้วก็ส่วนหัวเข่ามาจากเอ่อผังผืด
เอ้ย
ผังผืดเกาะลูกสะบ้าครับผังผืดเกาะลูกสะบ้าโทษโทษนะครับนี่ผังไอ้ลูกสะบ้าของเขาเนี่ย
ครับผม
ธรรมดามันจะต้องเลื่อนได้ทุกทิศทางแบบนี้เนี่ยแต่วันนี้ <coughs> ของลุงเนี่ยครับมันจะมีไอ้ผังผืดเกาะอยู่น้ำน้ำข้างๆลูกสะบ้าแบบนี้ เวลาเคลื่อนนิดนึงมันมันจะดึงกัน มันจะปวดปวดแล้วบางครั้งมันก็จะปวดด้านหลังน้ำ
ครับ
แบบนี้ครับ วิธีการของแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะผ่าครับ ผ่าแล้วก็เอาพังผืดพวกนี้แหละออก แต่ว่าของผมรักษาด้วยการเหมือนกันกับแพทย์แผนปัจจุบันแต่ว่ารักษาจากข้างนอก เข้าไปข้างในด้วยการสลายพังผืดที่กันด้วยการกดครึ่งนวดให้พังผืดนี่หายไปจริงๆครับ หัวเขาถ้าว่าเป็นหลายอีหลีก็ ครั้งหนึงก็บ่เกินห้านาทีสิบนาทีมันไม่ต้องเจ็บแน่ เจ็บแต่ว่าอยู่ในระดับที่พอทนได้นะครับ
อืม ครับผม
เจ็บแต่ว่าพอทนได้แต่ว่ารักษาแค่เที่ยวเดียว มันก็หายเลย
อืม
แค่แค่เขาเอาต้นตอมันออกครับ <coughs> น้ำในคอมันอยู่ข้างในครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ไปไอ้วิพากษ์วิจารณ์การรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็รักษาของเขาใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้ามันใส่ได้แสดงว่าโอเคครับ
ครับ
ถ้ามันถ้าเขารักษาบ่ได้ ก็ ลองมารักษาแบบเขาเขาเป็นการรักษาแบบทางเลือกไหมครับ
บ่รู้จักความเว้ย
จากเที่ยครับ
อ่าครบแล้วข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อนายสัวคำพีระ
จะทำการถอดถอน
จะทำการถอดถอน
ของไม่ดี
ของไม่ดี
ออกจากร่างกาย
ออกจากร่างกาย
ของดีเอาไว้
ของดีเอาไว้
ถ้าของไม่ดี
ถ้าของไม่ดี
ออกไปให้หมด
ออกไปให้หมด
ภายในวันนี้
ภายในวันนี้
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สิทธิกิจจังสิทธิวาจังสิทธิกัมมังสิทธิการิสาธุสาธุสาธุเอหิคทังปิยังกายโยทิสาปาโมขังอาจาริยังคูปาทัง เจ็บนิดนึงนะครับไม่ต้องเกร็งปล่อยขาเลย
ครับผม ครับผม
ปล่อยปล่อยเลยสัพเพตนังสัพพทุกขัง นะถอนหมดถอนพุทธเคลื่อนออกทลาลายะยะสุนหายะ อ่าครบแล้วครับบ่มีหยังแล้ว เป็นวันละ เรียบร้อย ปวดบ่
บ่ครับ
เดี๋ยวมันจะกดแห้งขึ้น
ครับผม
ปวดบ่
บ่ครับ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 
อ่าหาย ถ้าเฮ็ดแบบนี้ได้ ถ้าผมค้ำแขนนี้แล้วบ่ปวดแสดงว่าใช้ได้ ปวดบ่
บ่ครับ
อ่าหายแล้ว
ไปอยู่
ไปบ่ครับ
ครับไปอยู่
ยกขึ้น อ่า ต้องยางธรรมดาครับบ่บ่ต้องฝืนให้มันตรงเด้อ
เนี่ยยางคำถามเนาะ
ยางธรรมดาบ่ต้องแบบว่า ไปไปฝืนให้มันยางหล่อๆจังซี่นะเอายาง โอ้อาจารย์ตัว แสดงว่าจริงๆเลย <laughs> อ่าดีใจน้ำครับ อ่าหายแล้ว ตอนนี้ตอนนี้มีอาการปวดปะ
บ่ครับ
โอ้เข้ามาสหายอยู่ครับผมเกิดบ่ทัน ตอนนี้ผมเกิดทันว่าจะไปน้ำ
รถมันบ่ได้
เออ ถ้ารักษาเอาให้มันหายเลย เอาตัวตรงๆครับ อ่าไม่ได้ยุ่งนี่
แล้วติ
ครับผม
เป็นไงได้ขึ้นบ่
เอ้า สืบบ่บ่จองดากจองก้นเนาะ สิแล่นให้เบิ่งจาก
เอาลองแลนมึงดูแลนมึง
เครื่องโลพุ่นแล้ว ตะกี้ย่างบ่ได้ผมย่างร้อยเมตรผมจองบ่ได้เลยล่ะต้องอาศัยสามล้อขี่
บอกไว้โดนแล้วเนี่ยว่าสิพาไปหาอยู่ขอนแก่นพุ่นละบ่สบจังหวะจักเทื่อ
เออ เออ เออมันบ่ปวดอ่ะนี่มันไข้เลยล่ะ ย่างที่เขาหลีกพุ่นแล้ว
มีเพียงคนไม่กี่คนครับในหมู่บ้านนี้ที่เชื่อในการรักษาแบบนี้ คนกลุ่มนี้เขาทำไมถึงเชื่อในเรื่องของพวกนี้ครับ บางคนเนี่ยพอเห็นในการรักษาแบบนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อ จะเชื่อในสิ่งที่เขาตีว่าคุณต้องรักษาด้วยเคมี คุณต้องรักษาด้วยการนวดการดึงการขึงแบบวิธีที่ เขาสอนมา แต่สำหรับอาจารย์อ้นเนี่ยที่เป็นฤาษีเดินดินเป็นปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยเขาได้วิชามาจากไหน อาจารย์
ครับ
สิ่งที่อาจารย์เรียนมาเนี่ยได้วิชามาจากไหนครับ
เอ่อ ตอนแรกเลยไปเรียนอยู่เอ่อกับ เอ่อหมอหมอทงอยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุม
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเอ่อ ขาไปเตะยังไม่รู้มันบวมเป็นเดือนก็บ่หายก็เลยหมู่เลยแนะนำไปรักษาเพิ่นพอรักษาแล้วมันหายหายภายในสิบ ยี่สิบนาทีบ่เกิน
ครับ
ก็เลยก้มลงกราบเราขอเราเรียนวิชาเพื่อที่จะมารักษาแม่เพราะว่าแม่ปวดหัวเข่ามากแล้วก็ไปรักษาทั่วประเทศก็บ่เซาจนเราบ่ไปแล้วชวนเราไปไสเราก็บ่ไปแล้วก็เลยกราบขอเราเรียนเราเลยเมตตา
อืม
เราเลยสอนให้ พอสอนเสร็จแล้ว สอนเรียนอยู่สามมื้อ ก็เลยไปไปลองนวดแม่ แล้วก็อธิษฐานก่อนที่จะนวดก็อธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าแม่เศร้านี่จะรักษาคนโดยบ่เรียกร้อง เงินทองหรือสิ่งตอบแทนใดๆตลอดชีวิต
อืม
วันนี้เราก็เศร้าอีหลีก็เลยได้นวดคนมาแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยเอาจริงเอาจังไปเรียนศึกษาเพิ่มเติม เรียนศึกษาเพิ่มเติม แพทย์แผนไทยเรียนจนได้รับใบประกาศ แล้วก็จนมีความรู้ ในเรื่องของแพทย์แผนไทยจริงๆแล้วที่ที่ผมรักษาเนี่ย มันมันมันไม่ใช่เรื่องงมงายมันเป็นระบบของแพทย์แผนไทยบวกกับแพทย์แผนจีนบวกกับพลังจิตนะ พลังจิตที่ มันอาจจะพิสูจน์ไม่ได้แต่ว่าทุกครั้งที่มีการรักษาเนี่ยมันส่งผลแล้วมันเห็นในสำเร็จในทุกครั้งแต่เขาก็ไม่ได้ไปชี้ชัดว่า
อืม
มันเป็นเพราะเรา มีพลังจิตนะถึงรักษาได้ผมไม่อยากให้ไปไปมองประเด็นนั้นเป็นจุดสำคัญเพราะว่าเพราะว่าจะกลายเป็นอวดอุตริไป
อืม
สินะเลยว่าให้มองว่าที่ผมนวดรักษานะผมไม่ได้มั่วผมร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์ร่ำเรียนมาจากสมาคมแพทย์แผนไทยจริงๆตั้งใจที่ทำความดี
อืม
ผมเชื่อว่าบ่อดตาย ก็เลยได้ย่างมา แล้วก็มานวดเนี่ยมานวดรักษาเพราะว่าเขามีความรู้ในเรื่องจุดนี้ไหนๆก็เดินมาแล้วเขาก็ทำบุญไปนำกับเทวดาที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เทวดาผู้ปกปักรักษาลุงสมคิดสิงห์สงพร้อมครอบครัว เทวดาที่อยู่ทั่วสากลโลกจงได้ มีส่วนได้รับบุญกุศลในครั้งนี้และส่งผลให้เจ้าของสถานที่คือลุงสมคิดสิงห์สงและครอบครัวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพยันอันตรายต่างๆ ขอให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนโอ้ยนี่ครับเงินเงินสี่บาทนี่ครับ
อืม อืมอืม
ลุงเอาไปให้เด็กน้อยก็ได้ครับทำบุญครับ
อืม อืมอืม
ผมว่าผมว่าเอาเงินอยู่แล้ว
อืม
ครับสวัสดีครับ
จะเดินอีกจักชั่วโมงครับอาจารย์
เอ่อ ประมาณ ฮอดบ่ายสามครับออก เดินฮอดบ่ายสามครับจากนี้ตอนนี้สิบโมงก็จะไปพัก อ่าให้ก่อนเพลครับให้เกินเที่ยงบ่ให้เกินเที่ยง กินข้าวกินหยังเสร็จแล้วก็ย่างต่อ
อืม
ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นครับ
จุดหมายปลายทางของอาจารย์อ้น
เอ่อวัดวัดภูเขาทองครับ ท่าบักไฟหวานครับ ท่าบักไฟหวานอยู่ อาจจะหลายโลอยู่
ครับ
หลายหลายหน่วย
นะ
ครับขอบคุณหลายๆลุง
เอาเอาโชคดีโชคดี
หักลุงคือเก่าแล้วครับหักลุง แข็งแรงแข็งแรง ไปครับลุง
เนี่ย
เดี๋ยวผมส่งอ่ายานวดมาให้ครับ
เออ
ครับ
การถือตัวเป็นสมณะจั่งซี้เราสามารถปฏิบัติตัวคือบุคคลธรรมดา
เขากับคนธรรมดาเลยครับ
ครับ
เขากับคนธรรมดาครับเพิ่นเฒ่ากว่าเราตั้งหลายครับเพิ่นมีประสบการณ์การใช้ชีวิตหลายกว่าเราตั้งหลายครับ
อืม
ผมกราบในความในประสบการณ์ชีวิตของเพิ่นครับ เพิ่นก็ <coughs> อายุหลายปานนี้แล้วศีลธรรมของเพิ่นเพิ่นก็ถืออยู่ตลอดที่นะ
ครับ เวลาอาจารย์อ้นกราบนี่กราบหยังครับ
กราบความดีเพิ่นครับ
อืม
กราบความดีเพิ่นกราบความอาวุโสของเพิ่น กราบในในสิ่งที่เพิ่น เมตตาต่อเฮาจังซี่ครับผมเฮ็ดแบบนี้มาแต่โดนแล้ว ถามลุงสมคิดก็ได้ตั้งแต่ผมเป็นฤาษีใหม่ๆ
อืม เอ้า
ตั้งแต่ผมปฏิบัติ
จั่งซี้บ่ได้ผิดกฎของฤาษีแม่นบ่ครับ
กฎของฤาษีมีอยู่สามข้อครับ รักษากายให้บริสุทธิ์รักษาวาจาให้บริสุทธิ์รักษาใจให้บริสุทธิ์ การกราบบ่ได้ผิดกฎข้อใดจักข้อเลยครับ
ฤาษีไม่ใช่ผู้วิเศษ
ไม่ครับฤาษีกับคนนี่แหละครับกินข้าว กินข้าวคือกันหายใจคือกัน ถ้าเฮาบ่หายใจแล้วถ้าเฮาอยู่ได้โดยที่บ่ต้องหายใจอยู่ได้โดยที่บ่ต้องกินข้าว อันนั้นเรียกว่าผู้วิเศษครับ
อืม
สูงสุดผมอยากจะไม่โกรธใครเลยในโลก ตอนนี้ก็เริ่มทำได้เยอะ ดีขึ้นแล้ว
แน่นอนครับเส้นทางของทุกคนแตกต่างกันแต่เส้นทางชีวิตนั้นก็ไม่แตกต่างกันครับว่าเรา ค้นหาความสุขเท่าๆกันครับ อาจารย์อ้นอาจจะค้นหาความสุขในเส้นทางที่เขาอยากจะเดิน ผมก็ค้นหาความสุขในเส้นทางที่ผมจะเดินเหมือนกันครับ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกในเส้นทางที่ตัวเองอยากจะเลือกครับ เขาไปทางซ้ายผมไปทางขวาแค่นี้แหละ แยกกัน
ทางที่เดินมีหมื่นพัน เอาความฝันไปต่อเติม ก่อนถึงฝันต้องมีเริ่ม เบิกทางใจสู่วันนั้น